ฉันคงต้องพูดว่าเป็นด้วยอิสระในการหาเงินเป็นของตัวเอง แต่เอาจริงๆแล้วฉันไม่เคยคิดไว้ว่าจะได้งานนี้นะหมายถึงแม่บ้านทำความสะอาด แต่งานนี้มันก็เหมาะกับตารางเรียนฉันและฉันเองก็ชอบทำงานกับอีเบลลี่ด้วย เธอเป็นคนมองโลกในแง่ดี และฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรทำให้เธอเสียใจได้ง่ายๆนะ แต่ว่า หากมีใครขุดคุยเรื่องงานฉันจริงๆฉันคงต้องอับอาย ฉันโง่ไหมที่ทำแบบนี้ ก็อีกนั่นแหละ ทำไมฉันต้องให้งานมาจำกัดตัวเองล่ะ ฉันหมายถึงว่าฉันรู้ว่าชีวิตฉันต้องการอะไรยิ่งกว่านั้นคืองานทุกงานสำคัญที่เอื้อให้สังคมดำเนินต่อไป ฉันรู้นะว่าควรบอกคนอื่นๆ แต่ทำไงได้โกหกมาตั้งแต่ต้นมาอยู่ดีๆไปบอกคนอื่นๆว่าอ๋อฉันไม่ได้บอกเหรอว่าฉันทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดอะ เฮ้ย ฉันควรทำไงดีอะ